สวัสดีครับ ผมเอก 59 Auto นะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันที่นี่เช่นเคย โชว์รูมจำหน่ายรถมือ 2 รถดีมีคุณภาพก็ต้อง 59 Auto Car Gallery นะครับ ในคลิปนี้ผมพามาอยู่กับเจ้ารถ crossover 1 คันนะ ยี่ห้อ Mercedes-Benz กับราคาไม่ถึงล้านเนี่ยน่าสนใจมาก ๆ นะครับ ก็ก่อนอื่นผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้สักนิดหนึ่งก่อนไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับ ก็สำหรับรถวันนี้นะ ที่ผมพามาอยู่ด้วยเนี่ยก็เป็น Mercedes-Benz ตัว GLA 200 ปี 2014 ครับ ตัวนี้ได้ยางใหม่ปี 2021 ใช้กันแบบยาวๆนะครับ กับราคาตั้งขายเพียงแค่ 990,000 บาทเท่านั้นเอง จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดดีกว่า ว่าน่าสนใจน่าซื้อมากน้อยแค่ไหนกับ Mercedes-Benz ตัวนี้ครับ มาดูในส่วนตัวด้านหน้านะครับสำหรับเจ้า GLA ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับด้านหน้านะบอกได้เลยว่าแทบจะยกมาจากตัว CLA เลยทีเดียว แล้วก็ ขยับขยายเพิ่มนิดหน่อย แล้วก็พอยกขึ้นมาสูงมากขึ้นเป็นตัว crossover เนี่ยทำให้ด้านหน้าเนี่ยดูดุดันมากๆนะครับผมว่าผมชอบเลยสำหรับตัวนี้นะครับ ด้านหน้ามีออปชันอะไรมาบ้างนะครับหนึ่งก็คือตัวไฟหน้านะครับที่เป็นแบบ bi xenon นะครับเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์มาให้มาพร้อมกับตัวไฟ daytime running light แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ LED นะครับ ตัวนี้มีไฟ fog lamp มาให้นะครับ ตัวด้านล่างในส่วนของตัวกันชนนะเขาเสริมในส่วนของตัวชายล่างที่เป็นแบบสีโครเมียมมาให้ด้วย เพิ่มความดุดันมากๆนะครับ กระจังหน้าก็เป็นตราเบนซ์ขนาดใหญ่ แล้วก็ไม่ได้เป็นเบนซ์ลอยแล้วนะครับ เป็นช่อมะกอกอยู่ตรง ฝากระโปรงนะครับ ในส่วนของตัวกระจังหน้าก็เป็นแบบซี่2ซี่ดูดุดันมากๆนะในส่วนตัวด้านหน้า เรามาดูในส่วนตัวด้านท้ายกันดีกว่านะสำหรับเจ้า GLA คันนี้นะครับ ก็ออกแบบมาค่อนข้างสวยนะ ผมชอบไฟท้ายมากๆนะตัวนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาไล่เรียงกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไล่เรียงมาจากหลังคาก่อนเลยนะครับ หลังคาเป็นสันนะครับ ช่วยในหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยทำให้ตัวอากาศเนี่ยไหลเวียนดีมากขึ้น แล้วก็ลดเสียงรบกวนด้วยนะครับ ด้านท้ายนะ แน่นอนตัวนี้มาในสไตล์ท้ายตัดนะครับ จะมีเหมือนเป็น gap เล็กๆ เพิ่มเข้ามา ด้านล่างนะครับ ตัวนี้มีกล้องหลังมาให้นะครับ ในส่วนตัวด้านท้าย แล้วก็ในส่วนตัวท้ายสุดเลยเนี่ยมีตัว diffuser มาให้ ตัวนี้ ตกแต่งด้วยสีเงินนะครับ ดูดุดันเสริมด้วยปลายท่อคู่ที่เป็นแบบหกเหลี่ยมด้วยนะครับ ตัวนี้ดูดุมากยิ่งขึ้น ในส่วนของตัวไฟท้ายของเขาก็เป็นแบบ LED Fiber Optic นะ ในเวลายามค่ำคืนเนี่ยผมมองว่าตัวนี้สวยมากๆนะครับ ในส่วนของตัวฝาท้ายเปิดเข้ามานะปุ๊บ เราก็เจอกับพื้นที่ในการใส่ของได้ค่อนข้างจะกว้างนะ ในส่วนของตัวขนาดไซส์รถขนาดนี้แล้วเนี่ย พื้นที่ขนาดนี้ผมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ตัวเบาะแถวหลังเนี่ยของเขาสามารถพับเรียบลงไปได้นะครับ แยกเป็น 40-60 นะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยของเขามีการบุผ้าตัว CD มาให้แล้วนะ กันเปื้อนตัวนี้นะครับ ด้านท้ายจัดว่าสวยเลยนะครับสำหรับ Mercedes-Benz คันนี้ครับ เรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อนะครับสำหรับเจ้า GLA คันนี้ ตัวนี้เป็นรถสไตล์ตัว crossover hatchback 5 ประตูนะครับ ก็ออกแบบมาค่อนข้างจะสวยแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับ ในส่วนของตัวออปชันที่เขาให้มาก็ไม่เสียชื่อ Mercedes-Benz แน่นอนนะครับ เราไล่เรียงมาตั้งแต่ตัวล้อแม็กได้แม็กขนาด 18 นิ้วมานะครับ แล้วก็ยางมิชลินปี 2021 ใช้กันแบบยาวๆนะครับ ในส่วนของแนวชายล่างของตัวรถเนี่ยของเขาก็จะตัดด้วยสีดำนะครับ ทำให้ทำความสะอาดง่ายนะครับ เวลาเปรอะเปื้อนนั่นเองนะครับ ตัวกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวในตัวกุญแจแบบ smart keyless นะครับ เข้าออกง่ายนะครับ ตัวแนวหลังคาจะมีตัว rack หลังคามาให้ในกรณีที่เราอยากติดตัว rack หลังคาเพิ่มเติมก็สามารถทำได้สบายๆเลยในส่วนของตัวนี้นะครับ ด้านข้างน่าสนใจเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันต่อไปครับ ครับผมตามผมมาตามผมมาตามผมมา <laughs> ตามผมมาดูในส่วนตัวภายในห้องโดยสารสำหรับเจ้า GLA คันนี้นะ ผมว่าภายในของเขาเนี่ยออกแบบมาค่อนข้างดูหรูหรา แล้วก็ดูสปอร์ตมากๆนะครับสำหรับธีมภายในของเขาเนี่ยก็เป็นสีดำนะครับ ตกแต่งด้วยธีมต่างๆ แล้วก็เดินด้ายในส่วนของตัวเบาะนะครับ เป็นสีเงินสลับกับสีขาว ดูลงตัวมากๆนะครับ มาดูตัวเบาะกันก่อน เบาะเนี่ยผมชอบมากๆนะ เพราะเบาะออกแบบมาค่อนข้างสปอร์ต เป็นเบาะแบบไม่มีหมอนนะ ตัวเบาะกับตัวหมอนรองคอเนี่ยเป็นตัวเดียวกันเลย ดูดีไซน์แบบสวยอะนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ แผงคอนโซลหน้าเป็นสีดำนะครับ ตกแต่งด้วย trim สีเงินนะครับ ตัวพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้าน multifunction นะ จับกระชับมือตัวนี้มีเกียร์ paddle shift มาให้นะครับ ตัวนี้มีตัว cruise control มาให้ครบหมดแล้วนะครับ ด้านขวาสำหรับผู้ขับขี่เนี่ยนะครับ เป็นในส่วนของชุดแผงควบคุม ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะแบบไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง สามารถเมมได้ทั้ง 3 ตำแหน่งทั้งสองฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารด้านข้างนะครับ ในส่วนของแผงเรือนไมล์ของเขาเป็นแบบวงกลมอนาล็อกนะ แยกซ้ายขวาตรงกลางเป็นหน้าจอ TFT เป็นจอแบบกราฟิกตัวนี้ แสดงฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ ขึ้นที่จอตัวนี้เลยรวมทั้งวัดรอบวัดความเร็วด้วยนะครับ ขึ้นที่ตัวนี้ สำหรับไมล์ตัวนี้อยู่ประมาณสัก 150,000 กว่าโลเท่านั้นเอง บุ๊กครบกุญแจครบนะตัวนี้รถสวยพร้อมใช้งานมากๆนะครับมาตรงกลางบ้างนะครับตรงกลางเป็นที่อยู่ของตัวจอนะครับขนาดประมาณสัก 5 นิ้วได้นะตัวนี้นะครับ ก็เป็นจอแบบสีสีตัวนี้แสดงฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของตัวรถ รวมทั้งระบบ Infotainment ต่างๆนะครับเป็นจอลอยขึ้นมานะครับที่รถสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ก็ใช้แนวความคิดนี้กันหมดแล้วนะครับผมเห็นหลายๆรุ่นก็ทำแบบนี้แหละนะครับแต่เป็นเบนซ์เนี่ยเขาทำมาเป็นยี่ห้อแรกๆเลยที่เป็นแบบจอลอยขึ้นมานะครับไม่บดบังสายตานะเพราะว่าจากแนวสายตาที่ผมมองไปเนี่ยจอเนี่ย จะเตี้ยกว่าแนวฝากระโปรงหน้าซะด้วยซ้ำนะครับ ตัวช่องแอร์ของเขาเป็นแบบวงกลมนะครับตรงกลางเนี่ย3วงแล้วก็แยกซ้ายขวาให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตมากๆในส่วนของตัวช่องแอร์ตรงนี้นะครับลงมาในส่วนของตัวเครื่องเสียงเป็นวิทยุ CD MP3 นะครับเล่นพอร์ตต่างๆได้เชื่อมต่อพอร์ตต่างๆได้ง่ายนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับรับสายวางสายได้ตัวนี้ก็เป็นมาตรฐานมาให้มาอยู่แล้วนะครับโหมดการขับขี่ตัวนี้นะครับมีสวิตช์อยู่ด้านล่างนะครับมี Eco นะครับมีสปอร์ตแล้วก็มีเป็น manual มาให้นะครับในส่วนของโหมดการขับขี่เนาะ กระเถิบมาในส่วนของชุดแอร์ที่เป็นแบบ Air Auto ตัวนี้นะครับแผงควบคุมอยู่ด้านล่าง ตรงชุดเกียร์นะครับเกียร์ของเขาเนี่ยตัวนี้ย้ายมาอยู่ที่ตัวคอพวงมาลัยนะครับทำให้แผงคอนโซลด้านล่างเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยมีช่องเก็บของให้มาค่อนข้างเยอะมากแล้วก็กระเถิบมาตรงกลาง เป็นที่อยู่ของตัวจอยสติ๊กที่ใช้ควบคุมจอด้านบนนั่นเองนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยของ Mercedes-Benz ที่เขาให้มาเนี่ยตัวนี้เขาให้มาอย่างครบครันอยู่แล้วแหละไม่ว่าจะเป็นระบบของการขับขี่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวถุงลมนิรภัยของเขาก็ให้มาแบบเต็มนะครับในส่วนของผู้ขับขี่ผู้โดยสารด้านข้างม่านซ้ายขวาแล้วก็ด้านข้างซ้ายขวาเขาก็ให้มาอย่างครบครันนะครับ เข้ามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับสำหรับตัวนี้นะเป็นเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรเทอร์โบนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 156 แรงม้าเรียกว่าเหลือเฟือเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับทำงานร่วมกับชุดเกียร์ 7 สปีดที่เป็นแบบ Dual Clutch ด้วยนะครับทำให้การดูแลรักษาค่อนข้างทำได้ง่ายกว่านะครับตัวระบบเครื่องยนต์ระบบไฟระบบช่วงล่างแล้วก็ระบบเกียร์นะครับสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับตัวสภาพภายในห้องเครื่องเนี่ยจัดว่าสวยเลยทีเดียวนะครับรถเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับรอยอาร์คต่างๆก็ยังอยู่ครบครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบตัวนี้นะครับรถสวยน่าใช้มากจริงๆนะสำหรับตัวนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Mercedes-Benz คันนี้นะครับน่าสนใจมากๆนะครับในส่วนของตัวออปชันที่เขาให้มานะครับกับราคาไม่ถึงล้านเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับก็สำหรับลูกค้าที่สนใจสำหรับ Mercedes-Benz ตัว GLA 200 คันนี้นะสามารถนัดหมายเข้ามาทดลองขับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ 094442 แล้วก็ 64 ตัวนะครับก็สำหรับโชว์รูม 59 Auto Car Gallery ของเรานะครับตั้งอยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์ใกล้ๆกับตลาดปัฐวิกรณ์ครับเปิดกันทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ 9 โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นนะครับนัดหมายเข้ามาทดลองขับได้สำหรับเจ้าคันนี้นะครับหรือว่าสนใจคันไหนก็ สอบถามกันเข้ามานะครับกับอีก 2 ช่องทางผมฝากไว้หน่อยนะครับหน้าเพจ Facebook นะครับ 59 Auto Car Gallery ฝากกดติดตามเอาไว้สักนิดนึงแล้วก็ช่อง YouTube ของเรา 59 Auto Channel ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับก็จะมีรถสวยๆแบบนี้มานำเสนอนะครับหรือว่าจะเข้าไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดรถต่างๆที่เราทำคลิปเอาไว้ก็ได้นะครับในช่อง YouTube ของเรานะครับฝากไว้หน่อยสำหรับคลิปนี้สำหรับ Mercedes-Benz GLA 200 กับราคา 990,000 บาทเท่านั้นเองครับ